ปลาแต่น้อยจักเลยเอสเลอกิน ปลาขาวมน ปลาขาวมน อันดับแรกก็คือจะ ขอดเกล็ด เอาขี้เอาไส้มันออกนะคะ เอาขี้เอาไส้มันออก แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วเราจะเอาไปทำอะไรกินก็ได้นะคะ ตามความชอบของตัวเองนะคะ ฤดูน้ำหลากของ ที่นี่นะคะ ก็จะมี ปลานะคะ ที่มันมากับน้ำนะคะ ปลาที่มันมากับน้ำ แล้วก็เราก็ใส่กับดักเอานะคะ ใส่กับดัก บางปีก็จะได้ปลาตัวใหญ่ๆมากนะคะ มันออกจากสระที่เขาเลี้ยงนะคะ มันก็ลอยมาตามน้ำเนาะ แล้วก็ใส่กับดักไว้ ที่นี่เขาเรียกว่าโต่งนะคะ เสือโต่งนะคะ ก็จะได้ทุกปลาได้ทุกชนิดเลย แต่ปีนี้นะคะ ได้ปลาขาวมนนะคะ ปลาขาวมน ปลาขาวมน แล้วก็ปลาน้อย ปลาซิวนะคะ ก็ เอาไปทำปลาร้านะคะ เอาไปหมักทำปลาร้า เก็บไว้กินนานนะคะ เก็บไว้กินนาน ก็วิถีของที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะกินปลากันนะคะ ฤดูน้ำหลาก กินปลากันนะคะ ปลาก็จะ เอาไปปิ้ง ไปหมก ไปลาบนะคะ ทำได้หมดนะคะ ทำลาบปลานะคะ ทำลาบปลา เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคัวปลามีแล้วนะคะ มัวแต่ไลฟ์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ซาวๆ นะคะ ซาวๆ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เก็บนะคะ เก็บ ทำปลาส้ม หรือว่าจะเอาไปตากแห้งนะคะ แล้วก็ ตามใจชอบนะคะ